ครับคุณพ่อ คุณทยาตามคุณอินไป
มันน่าจะเป็นความบังเอิญมากกว่านะ
ผมก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแหละครับ อดห่วงคุณอินไม่ได้ เธอพยายามที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงและอันตรายเกินไป
คุณอินเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดเขารู้หรอกนะว่าทำยังไงถึงจะเอาตัวรอด ทำยังไงมันถึงจะเป็นแค่เกม
แต่เกมอย่างนี้มันไม่เข้าท่านะครับ คุณอินอาจจะประมาทและพลาดท่าได้ และคนที่จะหัวเราะเยาะก็คือสองแม่ลูกนั่น ถ้าสมมุติว่าคุณทยาเป็นพวกเขาจริงๆ
ก็แล้วถ้าหากว่าเขาไม่ได้เป็นพวกใครเลยล่ะ
แต่ผมก็ไม่ชอบอยู่ดี
เอ๊ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราจะเป็นห่วงคุณอินมากไปหน่อยนะประพลนะ
ก็ เพื่อนควรจะเป็นห่วงเพื่อนนะครับ
Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh, the morning sun in all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my heart with laughter, take away and make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine.
สวยนะครับ
มาที่นี่กี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกอิ่มใจทุกทีแล้วค่ะ เมื่อครั้งที่แล้วอินก็มากับคุณพ่อ ก็มายืนคุยกันอยู่แถวๆนี้ค่ะ
คุณพ่อคุณท่านสบายไปแล้วนะ แต่แปลกอะ คนดีๆนี่มักจะอายุสั้นนะ
คนที่อยู่ก็มักจะเป็นคนชั่ว ชอบก่อกรรมทำเวร
คุณว่าอะไรนะ คุณหมายถึง ใครหมายถึงผมอะ
คุณก็รู้นี่ คุณมาที่นี่บ่อยไหม
รู้สึก ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองนะฮะ
มาคนเดียวหรือเปล่า
คนนี้ผมมาใครอ่ะ
ก็มากับสลีวันไง
ฮะ บ้า
คุณมาเขาบ่อยไหม
คุณเนี่ย ไม่เคยเลยแม้แต่จะคิดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ แล้วทำไมคุณต้องถามผมด้วยว่าทำไมอ่ะฮะ
ก็ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ คุณดูนุ่นเหรอ คุณนิน ผมขอโทษ
ฉันเสียใจนะ ฉันไม่พร้อมสำหรับสิ่งเหล่านี้
บอกผมสิว่า คุณให้อภัยผมคุณต้องไม่โกรธผม
ลืมมันไปเถอะค่ะ
นี่คุณยังไม่หายโกรธ
ถ้าฉันบอกแล้วไงว่าให้ลืมมันไปเถอะ
ผมจะลืมมันไปได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อสิ่งที่ผมทำไปทั้งหมดเนี่ย ผมมีสติตลอดเวลา แล้วผมว่าคนเราอะนะ รักกันชอบกันเนี่ย เรื่องแบบนี้มันโอเคอะ
แต่ฉันไม่ได้ชอบคุณ คุณไม่เข้าใจนะไง
เราอย่าเพิ่งมาเถียงกันตอนที่คุณกำลังโมโหอยู่เลย เดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่
ดังนั้นฉันขออยู่คนเดียวได้ไหม
วัน วัน ว้า
อ้าวดาว
ว จริงด้วยตายแล้วฉันมองตั้งนานนึกว่าไม่ใช่ เออ สวัสดีค่ะคุณแม่
คุณแม่คะนี่ดาวไงคะเพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกันนะคะ
อ๋อเหรอลูกฮะหนูดาวจะไปส่งใครจ๊ะ
ค่ะ เปล่าหรอกค่ะคุณแม่พอดีดาวเรียนอยู่ที่อเมริกาค่ะตอนนี้ดาวกลับมาเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ มาตั้งเดือนหนึ่งแล้วล่ะค่ะพอดีเป็น long vacation นะคะนี่ดาวก็กำลังจะกลับไปเรียนต่อค่ะ
อะไรกันเธอนี่ยังเรียนไม่จบอีกเหรอเนี่ย
โอ้ยเรียนไปเล่นไปมันจะจบได้ยังไงแล้วถึงเรียนไปอะนะจบมาก็ต้องทำงานเบื่อมันน่าเบื่อวัน
โถไอ้นี่บ้านเธอออกจะรวยนะไม่ต้องเรียนก็ได้ดูอย่างฉันสิ
แหมฉันไม่ได้โชคดีอย่างเธอนี่จ๊ะ นี่แล้วเมื่อไหร่จะมีข่าวดีล่ะ ฉันเห็นใน magazine นะลง gossip อยู่บ่อยๆนะ แล้วคุณทยาตัวจริงเขาเป็นยังไงหรอ ฉันเห็นใครต่อใครเขาชื่นชมกันจังเลยอ่ะ เธอนี่เก่งจังเลยนะจับเขาไว้ซะจนอยู่เลยอ่ะ นี่แล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้มา
นี่ฉันว่าเดี๋ยวเราค่อยคุยกันดีกว่านะเพราะว่าเครื่องจะออกแล้วบางทีอ่ะฉันอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเธอก็ได้ ไปค่ะคุณแม่เดี๋ยวเข้าไปเลย
ตายแล้วทำไมมันถึงกล้าอย่างนี้ นี่ ฉันว่าเธอคิดถูกแล้วนะวัน ลำพังผู้ชายดีๆอย่างคุณทยาเขาคงไม่เก็บเล็กเก็บน้อยเรี่ยราดข้างทางมาหรอก ถ้าผู้หญิงมันมายั่วให้ท่า
อุ้ยอีนางเนี่ยนะมันมีปัญหามาตั้งแต่เกิดเธอรู้ไหมพ่อแม่มันเนี่ยนะไม่รักมัน มันถึงแย่งของรักของฉันไงล่ะ
โอ้ย แต่มาแย่งของรักของหวงอย่างเงี้ยนะมันจะต้องเจอตบวัน นี่เธอ ฉันช่วยเธอเต็มที่เลยนะ
นี่หนูดาว แม่นะได้แค่ address มา ไม่รู้เหมือนกันจะตามหาเจอหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยคุณแม่คะ คุณแม่ไม่ต้องห่วงค่ะ no problem คุณแม่จะไปที่ไหนล่ะคะ บอกดาวมาสิคะ เดี๋ยวดาวจะพาคุณแม่ไปเอง ดาวอะไปมาทุกซอกทุกมุมแล้วค่ะคุณแม่ มันอยู่ที่ไหนอะ ดาวจะต้องหามันให้พบ พวกดาวอะมีอยู่ทุกที่ค่ะคุณแม่
ขอบใจมากจ้ะดาว ขอบใจเธอจริงๆ
หลายวัน